การฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษาของนักศึกษาสาขาการบริหารการศึกษา รุ่นที่ สามสิบเอ็ด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ณ โรงเรียนวิจิตราพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานี อำนาจเจริญ โดยมีนักศึกษาฝึกประสบการณ์ดังนี้ค่ะโรงเรียนวิจิตราพิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน ยี่สิบแปด ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา หกสิบ คน และนักเรียน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน โดยว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีนายวสันต์นวลอิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ในการบริหารจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการแบ่งงานออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคลและงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานกิจการนักเรียน และกลุ่มงานบริหารทั่วไป โดยมีรูปแบบการบริหารงาน วี เจ ที Model เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีความเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการทำงานเป็นทีม มีส่วนร่วมทุกฝ่าย รวมทั้งมีการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างสมดุลและยั่งยืน สิ่งที่ได้เรียนรู้และได้ลงมือปฏิบัติในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษา สามารถสรุปได้ตามสี่ฝ่ายงานดังนี้ กลุ่มงานบริหารวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งถือเป็นทิศทางในการจัดการศึกษา มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จุดเด่น มีหลักสูตรที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางด้านภาษา เพื่อให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารได้อย่างน้อยสองภาษา มีการจัดแผนการเรียนออกเป็นสี่แผน ได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาจีนเพื่อธุรกิจ แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ และแผนการเรียนทั่วไป และในทุกปีการศึกษา โรงเรียนได้จัดให้นักเรียนมีการทดสอบด้านภาษา เช่น ซี อี เอฟ อาร์ และ เอช เอส เค พร้อมทั้งมีการรายงานผลการทดสอบต่อผู้บริหารสถานศึกษา และเป็นการยกระดับความสามารถด้านภาษาของนักเรียนอย่างเป็นที่ประจักษ์ ที่สำคัญ โรงเรียนมีห้องปฏิบัติการทางภาษา ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพด้านภาษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีนโยบายสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาทั้งด้านเวลาเรียนและด้านผลการเรียน เพื่อให้ผลการเรียนเป็นไปตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังมีการกำหนดสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม โดยคำนึงถึงศักยภาพและพัฒนาการตามช่วงวัยของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับจุดเน้นและความพร้อมของสถานศึกษา โดยจัดแผนการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจอีกด้วย กลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับรูปแบบการบริหารที่ได้รวมเอาสองกลุ่มงานใหญ่เข้าด้วยกัน จากการดำเนินกิจกรรมทุกอย่างราบรื่นและบรรลุผล ผู้บริหารสถานศึกษามองว่าสิ่งที่เหมือนกันของสองกลุ่มงานนี้ คือการปฏิบัติตามระเบียบ ถ้าหากเราแม่นยำในระเบียบก็จะทำให้การทำงานทุกอย่างราบรื่นและไม่มีอุปสรรคว่าที่ร้อยตรีบรรจงดอกอิน ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับการบริหารบุคคลว่า การบริหารบุคคลจะต้องมีทั้งศาสตร์และศิลป์ การสร้างขวัญกำลังใจเป็นสิ่งที่ต้องทำ และแนวทางการเลื่อนเงินเดือนของโรงเรียน ผู้บริหารได้ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นั่นหมายความว่ามีการแต่งตั้งบอร์ดคณะกรรมการ อันได้แก่ หัวหน้ากลุ่มงาน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ในการเสนอชื่อบุคคลเพื่อเข้าพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน และผู้อำนวยการจะพิจารณาอีกรอบ เมื่อทุกฝ่ายได้มีส่วนในการแสดงความคิดเห็นก็จะเกิดความเท่าเทียม จุดเด่น มีบุคลากรที่มีความสุขกับการทำงาน ไม่มีพลังลบต่อกัน แม้แต่ในการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน ทุกฝ่ายต่างมีความพึงพอใจกับสิ่งที่ได้รับ ด้านงานงบประมาณ ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากเงินอุดหนุน รวมกับค่าบำรุงการศึกษา จะจัดสรรไปที่กลุ่มงานบริหารงานวิชาการเป็นหลัก และแบ่งสัดส่วนให้กับกลุ่มงานอื่นๆตามลำดับ เนื่องจากเห็นความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน สถานศึกษาในระดับมัธยมศึกษา มักมีปัญหาในด้านพฤติกรรมของนักเรียน จึงได้ให้ความสำคัญกับฝ่ายงานนี้ ฝ่ายงานนี้จะเน้นไปที่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ โรงเรียนมีการดำเนินงานตาม ห้า ขั้นตอนของสพฐ ให้การดูแลช่วยเหลือ โดยเริ่มจากครูที่ปรึกษา และถ้าหากพบปัญหาที่สูงขึ้น จะส่งต่อไปยังครูฝ่ายกิจการ และส่งต่อไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนตามลำดับ โรงเรียนมีการสร้างเงื่อนไขและข้อตกลงกับผู้ปกครองและนักเรียน ถ้าหากนักเรียนมีพฤติกรรมผิดกฎของโรงเรียน ต้องให้ผู้ปกครองมารับทราบพฤติกรรม และร่วมกันแก้ไขปัญหา เช่น ถ้าหากนักเรียนหลบเรียนเกินสี่ครั้ง จะมีการบันทึกแจ้งผู้ปกครอง และให้ผู้ปกครองมารับทราบพฤติกรรมนักเรียนร่วมกัน มีนโยบายให้ทุกห้องเรียนมีกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อที่ใกล้ชิด และรวดเร็วทันการ สิ่งที่ได้ศึกษาจากงานด้านกิจการนักเรียน คือได้ศึกษาความเป็นระบบของการจัดทำเอกสารต่างๆ ศึกษาการทำเอกสารหลักฐาน งานดูแลช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมโรงเรียนสีขาว กิจกรรมโรงเรียนสุจริต ซึ่งเป็นนโยบายที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญ ตระหนักถึงความต้องการของผู้เรียนแต่ละบุคคล มีการเยี่ยมบ้านครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อประกอบการเสนอขอรับทุนยากจน ทั้งนี้การที่งานฝ่ายนี้จะประสบความสำเร็จ ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมอันดีให้กับผู้เรียน ให้เป็นคนดีคนเก่งต่อไป กลุ่มบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาได้บริหารจัดการในการจัดการสิ่งแวดล้อมอาคารสถานที่ โดยการใช้งบประมาณเหลือจ่ายมาใช้ในการจัดการอาคารสถานที่ โดยจะเน้นไปที่การจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาคารเรียน เช่น จัดหาสื่อเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การดูแลระบบไฟฟ้า บริบทภายนอก เน้นเรื่องความสะอาด มีการตัดหญ้าสนาม สี่ครั้งต่อหนึ่งเดือน โดยแบ่งโซนที่รับผิดชอบของนักการภารโรง แม่บ้าน และถ้าหากมีกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา ทุกคนทุกฝ่ายจะร่วมด้วยช่วยกันในการจัดเตรียมงานและสถานที่ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากกลุ่มงานบริหารทั่วไป คือได้เรียนรู้วิสัยทัศน์การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านจะไม่เน้นการปรับกายภาพมากนัก แต่จะเน้นไปที่การจัดสรรหาสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และเน้นความปลอดภัยของนักเรียน ในการใช้อาคาร วัสดุอุปกรณ์ สิ่งต่างๆ ที่เอื้ออำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอน ในส่วนของงานสารบัญ ท่านได้ให้แนวคิดว่า การที่จะลงนามเซ็นเอกสารแต่ละครั้ง ในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา จะต้องมีความรอบรู้ รอบคอบ อ่านให้ละเอียดกลั่นกรองทุกครั้ง ตรวจสอบความเรียบร้อยของเอกสาร ให้เป็นไปตามแบบแผน ถ้าหากมีการต้องรายงานให้สถานศึกษา รายงานตามวันเวลาที่กำหนด เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพของสถานศึกษา ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษานั้น นักศึกษาได้จัดทำโครงการร่วมกับสถานศึกษาดังนี้ โครงการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนวิจิตราพิทยา โดยโครงการจะสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ข้อที่ ห้า การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู บุคลากรทางการศึกษา ทั้งนี้ยังสนองยุทธศาสตร์ชาติ สนองกลยุทธ์ของโรงเรียน สนองมาตรฐานของโรงเรียน ได้ดำเนินโครงการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่บริการ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการให้บริการสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่บริการ สำหรับเป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนวิจิตราพิทยา ให้การบริการ และการพัฒนาสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่บริการ ร้อยละหนึ่งร้อย เป้าหมายเชิงคุณภาพ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนวิจิตราพิทยา มีความพร้อมในการให้บริการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ประชาชนทั่วไป ในเขตพื้นที่บริการ ร้อยละ เก้าสิบห้า ขั้นตอนในการดำเนินโครงการ ได้ดำเนินการตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขั้นวางแผน มีการประชุมวางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มอบหมายภาระงาน มีการอนุมัติโครงการ ขั้นดำเนินการ ได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น ห้า กิจกรรม ได้แก่ หนึ่ง การอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคการออกแบบพอร์ตโฟลิโอ ด้วยแอปพลิเคชัน Canva สำหรับนักเรียน สอง การอบรมภาษาจีนจากห้องเรียนสู่โลกกว้าง สาม การอบรมการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีสื่อดิจิทัล เพื่อการเรียนการสอนสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ค่ายรักภาษา พัฒนาภาษาอังกฤษ ตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ สำหรับนักเรียนในเขตพื้นที่ศูนย์บริการ และ ห้า สนับสนุนส่งเสริมให้หน่วยงานราชการใช้พื้นที่เป็นฐาน ขั้นตรวจสอบ ประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อสรุปผลการจัดกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรม ขั้นประเมินผลและปรับปรุง รายงานผลการดำเนินกิจกรรมต่อสถานศึกษา และรายงานผลการดำเนินกิจกรรมต่ออาจารย์ประจำวิชา การฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษาตามลำดับ ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ โรงเรียนวิจิตราพิทยา มีความพร้อมในการให้บริการของศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ มีศักยภาพในการจัดอบรมและพัฒนาบุคลากร ทั้งในด้านภาษาและสื่อเทคโนโลยี สุดท้ายนี้ ในนามของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษา ขอขอบพระคุณ คณาจารย์สาขาการบริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนโรงเรียนวิจิตราพิทยา ที่ให้การช่วยเหลือดูแล ให้การฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ บรรลุตามเป้าหมายทุกประการ